สวัสดีครับ สมาชิก Forex Modern แล้วก็ทาง InnoTrade นะครับ วันนี้เรามาดูนะครับบทวิเคราะห์การบทวิเคราะห์ระหว่างแผนเทรดในระบบของตัว Fusion นะครับ วันนี้เป็นวัน พฤหัสนะครับที่ สิบหก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาดูใน การวางแผนเทรดของตัวทองคำก่อนนะครับ ทองคำนั้นนะครับ เมื่อวันอังคารนะครับได้ทำ swing low ที่ต่ำลงทิ้งไว้ และทำ swing high ที่สูงขึ้น เพราะนั้นเมื่อวันศุกร์นั้น ทองคำนั้นค่อนข้างที่จะเป็นตัวสามเหลี่ยมปากกว้าง หรือเป็นแบบ sideway รูปแบบหนึ่ง และเมื่อวานนะครับวันพุธนั้นทองคำได้ทำ swing low ลงมาชุดนี้นะครับ ตามโครงสร้างของตลาดนั้น เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ทองคำไม่สามารถทำ swing low ต่ำกว่า swing low ชุดนี้ได้ นะครับ ไม่สามารถทำ swing low ต่ำกว่า swing low ชุดนี้ได้นะครับ ดังนั้นโครงสร้างเขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้ ถามว่าทองคำลงสุดหรือยัง นะครับ ในตามรูปโครงสร้างแบบนี้ถือว่าตรง swing low นี้ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ swing low นี้จะจบได้ก็ต่อเมื่อที่มันสามารถขึ้นไปทำ swing high ชุดด้านบนได้ต่อ แล้วถ้าสามารถ break swing high ขึ้นไปได้นั้น ก็จะเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้น ด้วยที่ทองคำนั้นยังทำ swing low ยังไม่จบ มีโอกาสที่จะลง ต่อได้นะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อมาทดสอบ swing low ข้างล่างนี้ได้ ดังนั้นช่วงเช้านี้เราจะเห็นว่าตัวของ เส้น rainbow นั้นเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงเห็นไหมครับ แล้วตัวของ โมเมนตัมนั้นอยู่ด้านล่าง เราจะรอหาจังหวะ sell จากสัญญาณ confirm เพราะฉะนั้น ตอนนี้ณช่วงเวลาช่วงตลาดเอเชียเนี่ยทองคำเดี๋ยวเราจะเล่นฝั่ง sell ก่อน นะครับ เราจะเล่นฝั่ง sell เพื่อ ให้ลงไปทำ swing low อีกชุดหนึ่งนะครับ อาจจะมาทดสอบ swing low ชุดด้านล่างนี้ นะครับ ชุดนี้ชุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นกรอบที่เรามองนั้นก็จะเป็นอยู่กรอบนี้ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นทองคำนั้นถ้าวันนี้ไม่สามารถทำ swing low ที่ต่ำกว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาจังหวะ buy กลับไปอีกรอบหนึ่ง แต่ช่วงนี้ตอนนี้เราจะหาจังหวะ sell ก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจังหวะ sell จะเริ่มมาแล้วจากสัญญาณของตัวโมเมนตัม แต่ถ้าทองคำสามารถขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปได้แล้วทำ swing high ได้ นั่นคือการที่อาจจะ เกิดสัญญาณของการเกิด sideway ได้นะครับ ตอนนี้เราจะรอสัญญาณ sell นะครับจากทองคำเพราะว่าเรามองว่าทองคำนั้นยังมีโอกาสที่จะทำสัญญาณลงต่อได้ ต่อมาเรามาดู ยู เจ นะครับ ตัว ยู เจ นั้นเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ เป็นแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ที่ ที่เป็นเทรนขาลงที่เราบทวิเคราะห์ไว้ ดังนั้นวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ตัวของ ยู เจ ตัวของ ยู เจ นะ ตัวของ ยู เจ ได้ทำ swing low ไป swing high ชุดนี้ไว้แล้วทำ swing low ชุดนี้ไว้นะครับ แล้วขึ้นมาทำ swing high ณตอนนี้อยู่ ตอนนี้ ยู เจ นั้นทำ swing trend ขาลงเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขาหนึ่งขาสองขาสามขาสี่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นโซนที่เราจะดัก sell นั้นคือโซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คือแนวต้านที่หนึ่งและแนวต้านที่สองที่ราคาตรงนี้ ยู เจ วันนี้ถ้าไม่สามารถยืนสูงกว่าราคานะครับ ที่ตีเส้นกรอบสีน้ำเงินไว้ได้ <coughs> เราจะมอง ยู เจ เป็นแนวโน้มเทรนขาลงทั้งหมด ดังนั้น ยู เจ วันนี้เราจะเล่นฝั่งขา sell นะครับ ตามโครงสร้างของตลาด และตามสัญญาณของโมเมนตัมตอนนี้ก็อยู่ฝั่งขา sell ด้วยนะครับตัว confirm ก็ยังอยู่ฝั่งขา sell เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวของ rainbow นั้นก็อยู่ฝั่งขา sell ดังนั้นเดี๋ยวเราจะหาจังหวะ sell ในตัวของ ยู เจ นะครับ จากสัญญาณของตัว confirm พอมีสัญญาณ sell แท่งเทียนแท่ง histogram สีขาวเราก็จะ sell เพราะนั้นวันนี้ ยู เจ เรามอง sell แล้วก็ราคา เอส แอล ของเรานั้นจะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์เก้าจุดเจ็ดสาม นะครับถ้าราคาทำสูงกว่าราคานี้ เราก็จะมองนะครับ ยู เจ ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน จี ยู นะครับ จี ยู นั้นเราจะเห็นเมื่อวานนี้ จี ยู ทำอะไรไว้ จี ยู นั้นทำ swing high ที่สูงขึ้นไว้เมื่อวันอังคารนะครับ แล้วเมื่อวันพุธนั้นทำ swing low ตรงนี้ทิ้งไว้ เราจะเห็นว่าตัว ยู เจ นั้นค่อนข้างที่จะมีความผันผวนอยู่นะครับช่วงนี้ เพราะทำราคาที่ค่อนข้างออกไปแนวโน้มของสามเหลี่ยมปากกว้างนะครับ แต่จุดนี้เราเห็นว่าตอนนี้ ยู เจ นั้นได้ทำ swing high ขึ้นมาณชุดนี้ โอกาสที่ ยู เจ นั้นเป็นแนวโน้มเทรนขาลง แต่จะมีจังหวะที่เราเห็นอยู่ว่าตัวของสัญญาณ rainbow นั้นเนี่ยเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่ตามเส้นของตัวสัญญาณของตัวโมเมนตัมนั้นก็ยังอยู่ด้านบนของเส้น zero line เพราะนั้น ยู เจ นั้นจะสามารถมองว่าขึ้นไปก่อนได้นะครับ เพื่อมาทดสอบราคาสวิงชุดนี้ครับ เพราะนั้น ยู เจ ตอนนี้สามารถ buy ระยะสั้นขึ้นไปทดสอบชุดนี้ได้นะครับ ที่ราคาชุดนี้ทั้งหมดเลยสองสวิงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่า ยู เจ ตอนนี้จริงๆเราจะต้องเล่นฝั่ง sell ตามโครงสร้างของตลาดที่ทำ swing high swing low ไว้ครับ เดี๋ยวเขาจะต้องลงมาทำ swing low ได้อีกรอบหนึ่งนะดังนั้น ยู เจ ก็ถ้าเราจะเทรดจริงๆ เราจะต้องมองว่าตอนนี้โครงสร้างของ ยู เจ นั้นเป็นแนวโน้มเทรนขาลง เราจะหาจังหวะ sell จากตัวของ ยู เจ เพราะงั้นเราจะรอให้ ยู เจ ขึ้นไป แล้วมีสัญญาณในการ sell เมื่อไหร่เราจะ sell ตอนนี้เราสังเกตว่าตัวของ confirm นั้นเริ่มจะมีสัญญาณ sell เพราะนั้นโซนนี้ทั้งหมดนั้นตัว เอส แอล เรานั้นจะอยู่ที่ราคา อยู่ที่ราคาที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ หนึ่งจุดสามเก้าหนึ่งสอง เพราะนั้น ยู เจ ถ้าไม่ทำ high ที่สูงขึ้นจนทะลุด้านบนนี้ได้ แนวโน้มของ ยู เจ นั้นยังจะเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ เพื่อจะลงไปทำ swing low ใหม่มาทดสอบราคาที่แนวรับด้านล่าง หนึ่งจุดสามเจ็ด หนึ่งจุดสามเจ็ดห้าสาม ชุดนี้ ครับ ยู เจ เดี๋ยวเราจะรอจังหวะเอ่อ จี ยู เราจะรอจังหวะ sell นะครับอ่าส่วน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ หรือ อี ยู นั้น เราเห็นว่าตัว อี ยู นั้นทำสัญญาณกรอบ sideway นะครับ เมื่อวันอังคารนั้นทำ swing low ไว้ แล้วขึ้นไปทำ swing high แล้วลงมาทำ swing low นะครับ ลงมาทำ swing low ทิ้งเอาไว้ แล้วขึ้นไปทำ swing high ลงมาทำ swing low ชุดนี้ เราเห็นว่าตัวของ อี ยู นั้นเป็น sideway นะครับ กรอบแคบหรือ sideway แบบ triangle สามเหลี่ยมปากแคบนั่นเอง ดังนั้นตัวของ อี ยู นั้นเราจะยังไม่ทำอะไรนะครับ เราจะรอให้สัญญาณตลาดนั้นทำ swing high swing low ในเรื่องของโครงสร้างเทรนให้สมบูรณ์ก่อน เราถึงจะมองเล่นอีกที ดังนั้นวันนี้เราจะเทรดอยู่ สาม คู่เงินที่เรามองอยู่ก็คือ ตัวของ อี ยู เล่นฝั่ง sell ตัวของ ยู เจ เล่นฝั่ง sell เช่นเดียวกันนะครับ และตัวของทองคำนั้น ตอนนี้เรามองเล่นฝั่ง นะครับ sell อยู่นะครับ sell อยู่แล้วเดี๋ยวเราหาจังหวะ buy ด้านล่างขึ้นมาอีกทีหนึ่งตามสัญญาณโครงสร้างตลาดนะครับ นี่ก็คือบทวิเคราะห์ของตัว วางแผนเทรดนะครับ ในระบบของตัว Fusion